ผมเองนั้น
เวทีคอนเสิร์ตอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
คงต้อง
พี่เวทีคอนเสิร์ต
คงไว้แต่เพียง
เวทีคอนเสิร์ตสอนสุพรรณ
นะครับลำดับ
คอนเสิร์ตไปฝั่งนี้เหรอ
นะครับขออนุญาตที่จะเรียนเชิญ
ไป เดินไปไปครับ ดูดิว่าจะรอดไหม คน เดินมาเกะกะเลย ไปเลย อุปกรณ์อยู่ในรถ นี่ไง จบเลย ไอเนี้ย ขึ้นห้าขีดนะครับแต่ว่าคนมันเยอะครับ ร่วงรอดไม่รอดอ่ะพรุ่งนี้เฮ้ยวันที่ห้า เรียกว่า บริเวณของวัดแล้วเนี่ย แค่ห่างประมาณสาครสมุทรสาครนะครับอำเภอกระทุ่มแบน เราจะลองมา set up กันนะครับว่ามันมา มาเขาเรียกว่า ทำเพื่อ หมุน ขอเช็คขอเช็ค อ๋อ เวทีคอนเสิร์ต
แต่แต่แต่เข้าไป
เก้าแปด
ด้วย ด้วยเหตุใดก็เหตุใดก็ตาม สุรายาเมา ทุกคนทุกท่านเป็นลูก เป็นลูก ไม่ได้ไม่ได้นะ